โอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนิวซ่าทีวีเกมเมอร์นะครับผมเรียกสั้นๆว่านิวซ่าทีวีจีก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA Online 3 นะครับผม ก็ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่น แบบโหมด Cup Mode นะครับผม ก็ไม่รู้จะเป็นไงนะ
โรงพยาบาลนี้เขานัดกันแต่งชุดไทยเอาเป็นอย่างไรเขาบอกผอ.
บางคนสงสัย Cup Mode เป็นไง
โรงพยาบาลไม่ธรรมดาเลยครับ ทางโรงพยาบาลมหาสารคาม
ก็ Cup Mode ก็เป็นอย่างนี้ครับผม
ชุดเจ้าหน้าที่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าชุดผอ.
มันอยู่ในปะทะคอมเนี่ย Cup Mode นะครับผม
โรง พยาบาลนี่สิครับจัดหนักจัดเต็ม
นี่อันนี้นะครับผม
อุ้ยคิดว่าเทพารักษ์มาจังเลยงานนี้
เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ
แถมที่สำคัญเขาแต่งตัวกันแบบนี้ทำงานจริงกันด้วยนะครับ
นี่ แบบนี้
นี่ถ้ามากลางคืนผมวิ่งก่อนเลยนะครับ
นะผม อันนี้
โดยเฉพาะผอ.วันนี้นอกจากเป็นเทพารักษ์แล้วยังต้องมาเปิดโครงการพัฒนาส้วมด้วย
ผม แข่งไปแล้วนะผม มันไม่อนุญาต
ดังนั้นเราก็เลยเห็นภาพเทพารักษ์ขัดส้วมแบบนี้ครับ
นะผม ลองมาแข่งยุโรปครับแชมเปี้ยนชิพนะครับผม ไหนผมเล่นอยู่เอานี้แล้วกันนะผมมา
แม่คุณเห็นคงแปลกๆนะครับเทพารักษ์อะไรมาอยู่ในส้วมต้องอยู่ในป่าไม่ใช่เหรอมาถึงเกร็ดข่าวต่อมาครับพาไปดูกิจกรรมที่ทำให้คุณยายยิ้มได้แล้วก็ออกกำลังกายได้ด้วยไปกันที่นี่เลยครับ
ลองกัน Legendary นี่ ของผมยัง อะไรของมัน
วันนี้วันผู้สูงอายุนะครับดังนั้นทางอบต.ซับตะเคียนอำเภอชัยบาดาลจัดกิจกรรมเอาใจผู้สูงอายุครับ
ผมเอาแค่
นำเรื่องของดนตรีการละเล่นการเต้นการรำสนุกสนานแบบนี้มาให้คุณยายได้ชมกันแน่นอนเห็นคนอื่นเขาเต้นเห็นคนอื่นเขารำกันแล้วคุณยายก็อยากออกลีลาบ้างเอาจัดไปสิครับแต่เต้นนานๆไม่ไหวหอบครับเดี๋ยวขอนั่งพักก่อน
Legendary แล้วกันนะครับผม ไม่ใช่ Legendary เพื่อไปละ Professional ก็พอแล้วครับผม
แต่พอคุณตามาจังหวะหมอแคนอ้าวหยุดไม่อยู่อีกแล้วแบบนี้ขอออกลีลาเหมือนเดิมปรากฏว่าเต้นได้แป๊บเดียวกลับไปนั่งเดี๋ยวขอนั่งพักก่อน
รอบ Play Off นะครับผมรอบหนึ่ง ดูกลุ่มอะไร ไม่ใช่จะกลุ่มอ่ะ ก็เจอกับอินเตอร์มิลานนะครับผม แต่ดูกันอยู่กลุ่มอะไร
นี่สงสัยถ้าหลังดีๆมีเต้นแบบ non-stop แน่เลยนะครับมาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายยังอยู่ที่เรื่องของผู้สูงอายุแต่เรื่องนี้เขาบอก
ก็คอมช้านิดนึงนะครับ
ผู้สูงอายุยอมไม่ได้จริงๆเอ้าไปกันที่เขตประเวศกรุงเทพสิครับ
เป็นกลุ่ม
เป็นงานสงกรานต์ลานบุญปิดทองหลังพระครับจัดสืบสานประเพณีไทยมีการจัดประกวดผู้สูงอายุด้วยงานนี้ต้องบอกว่าแต่ละท่านนี่แข็งแรงเหลือเกิน
มันไม่มีกลุ่มเหรอ อ๋อยังไม่ได้แบ่งกลุ่มนะผมก็แข่งอันนี้แข่งเฉยๆนะครับ
โชว์ลีลาไม่ว่าจะเป็นไทยเก๊กก็มี หรือจะเป็นแบบโยคะก็มีโอ้โหเห็นแต่ละท่านี่บอกว่าขนาดผมยังหนุ่มยังแน่นยังทำตามไม่ได้เลยนะครับ
นั่นไงบาร์เซโลนา
เรื่องของความสามารถอาจจะยอมกันได้แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผู้สูงอายุที่มางานนี้บอกยอมไม่ได้เลยเรื่องนี้ครับดูคุณยายท่านนี้ถึงกับหน้าช็อกนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
มา เอา ของเราอะ นี่ มาแข่งขันเลยครับผม ก็แหละนิดนึง
ท่านอายุ 87 ปีแล้วนะคะ ท่านอายุ 87 ปีแล้วนะคะ
มาไม่ต้องมัวรอช้า เข้าเกมกันเลย
87 อายุ 73 ค่ะ
ชุดเดี๋ยวจะเหมือนกัน
โอ้ 73 ปีกับ
อย่างนี้ละกัน
87 ปีต่างกันแค่ไม่กี่ปีเองหยวนๆได้ไหมครับเอาไม่ได้หรอครับ
มา
<laughs> ล้อเล่นนะครับวันนี้หมดเวลาของเกร็ดข่าวแล้วนะครับยังไงสวัสดีปีใหม่ไทยคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
2-1-0 มาเริ่มเกม
รายการต่อไปติดตามชมเส้นทางบันเทิงนะคะ
เดี๋ยว
และต่อด้วยละครเรื่องพริ้งคนเริงเมืองวันนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกค่ะ
ขอใส่ หูฟังให้แน่นกัน นะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคละมุตตมัง ยกย่องผู้ควรยกย่องเป็นอุดมมงคล และปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ ไปดูขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์และพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่
มาเข้าสนามกันแล้วสนามของอินเตอร์มิลาน
ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลในงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ลาไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
มา ไปแล้ว ไปแล้ว เปเป้มาชนะทิพย์ ไปแล้ว โอ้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 ยเสียละ ชนะทิพย์ชนะทิพย์ชนะทิพย์ โอ้ย เมสซี่มาโอ้โหยังเก็บไว้ไม่อยู่ไปเปะมงไปลามอสบุกมาครับผม
สนับสนุนโดยสบู่สมุนไพรแครอทเฮอร์เบิล
โอ้โหส่งไปไกลเลย เอ้ยชนะทิพย์ชนะทิพย์
สวัสดีครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับผมวันนี้นะครับในฐานะของละครเรื่องพริ้งคนเริงเมืองครับผมสามีหมายเลขหนึ่งครับโชเฟอร์ครับ
เอ้ยสับขาหลอก ไปเดี๋ยวโดนแย่งขึ้นมาก็ซวยดิ อ๋ออ้าว
สามีหมายเลขสามนะฮะก็วันนี้ครับมาเป็นคนขับรถให้สามีหมายเลขหนึ่งครับแล้วก็ให้คุณพริ้งครับพริ้งอยู่ไหนเอ่ย
บอกแล้วโดนแย่งขึ้นมาก็ซวย ซวยหรือสวยก็ไม่รู้ ไป เบลลินเก็บได้ผมโรนัลโด
สโนไวท์ผู้มี สามีแต่ละคนดูสิคะ
ยิงข้ามแล้วครับผม1ประตูโหเมสซี่ครับผม
แค่สามีคนแรกนี้ก็จะเริ่มออกฤทธิ์แล้ว เขตฐานทัพในบทคุณหมอพินิจสามีคนที่หนึ่งของพริ้งจากละครพริ้งคนเริงเมือง สเปคสาวๆหลายคนแน่ ก็ดูสิคะ หล่อใจดีรักใครรักจริง คุณหมอพินิจหลงรักพริ้งตั้งแต่แรกเห็น
มาต่อนะครับผม ไปแล้วเมสซี่เอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเสียบอลมาชนะทิพย์ ไปเมสซี่ เอาไม่มีใครวิ่งหลงบอลกันเองแล้วครับผม ก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อเอ้ยเปเป้อาราบามาเก็บบอล ต่อเลส โอ้ยโอ้ยเสียละ
และฉาก
ไม่ใช่เสียละหรอกบอลออกไปเลย
พาพริ้งมาเจอพ่อแม่ซะด้วย
ชนะทิพย์ชนะทิพย์ชนะทิพย์
แล้วล่ะคะ
อุบาบิยังไปแล้ว สไลด์ไม่ใช่ ไปต่อ
ผู้กำกับคนเก่งบุ๋มรัญญาติวเข้มอย่างใกล้ชิด
เมส ส่งยาวไกลเลย
ฉากนี้พริ้งโชว์
คนก็วิ่งตามไม่ทันไม่ใช่เดอะแฟตนะครับผม
น้ำตาหน่อย โอ้โห หมอก็หมอ
มา
ยกให้พริ้งทุกคนค่ะ
ฮัมเมนี่ฮัมซิกลามอสมาหยุดไว้ได้ไปอุบะโอ้โห เข้ามาได้ก่อน ชนะทิพย์ส่งกสิน ไปแล้ว หาไว้ได้ยังไม่พ้นขีดอันตราย ไปแล้ว โอ้ย แวนเดอร์ซา มาเปเป้ไปทาง ขวาเตอร์เบเดลินไปข้างหน้า ไปข้างหน้าไปข้างหน้า ตอเลสตอเลสตอเลสตอโอ้โห ไปแล้วไปแล้วเอ้ย ชนะทิพย์ชนะทิพย์
เชฟมิกซีซั่นใหม่พร้อมพาทุกคนไปตะลุยแผ่นดินใหญ่
โอ้ย
เพื่อนพ้องน้องพี่ เซเลบและซุปตาคนดัง
ตั้งเตะ
แข่งขันภารกิจ
ชนะทิพย์ไปเมสซี่
ฉบับจีนแท้
อ้าวอ้าวอ้าวโดนตัดไปได้ไปแล้วโดนสวนได้จะสวนทันไหม
เวลาเที่ยงคืน30 นาที
โอ้ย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 เอาแล้วครับผม เอ้ย เอ้ยอย่าซ้ำอย่าโอ้โห
สนับสนุนโดยสงกรานต์ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสสสนับสนุนโดยชุดนักเรียน
อินเตอร์
พริ้งไม่ได้แค่แสบกับคนอื่นอย่างเดียวนะคะพริ้งก็โดนกระทำเหมือนกันค่ะ
ครึ่งแรก
เบื้องหลังนี้เลยค่ะ
ดิ่งเลย
บอกเลยว่าใครทำยังไงก็ได้ผลตาม
ไม่กดดันผู้รักษาประตูแต่ผมมากดดันแล้วตอนเนี้ย นะครับ มาครึ่งหลังต่อครับผมไม่ต้องรอช้า ป้าเลียวเนลเมสซี่บุลองเลียวเนลเมสซี่บุเดี่ยวดิ บุเดี่ยวไม่ได้ละ อ้าวอ้าว อุบามิยังไป ส่งให้ใครนั้นน่ะ
เขียวให้สายเล่นจริงได้เลยเต๋าสโรชาและราตรีทัวร์
อุบามิยังอ้าว
ชมในสปิริตของทั้งคู่
ไปแล้ว สไลด์ไม่ได้ก่อน
พี่มาเห็นก็เลยบันดาล
อ้าวอ้าวจับบอลยาวเกิน ยังไปต่อได้ครับผม
เป็นคนรักสวยรักงามรักผมรักเล็บ
โอ้โห
วิธีที่จะทำร้ายคนแบบนี้ได้ดีที่สุดคือ โดนซะมันต้องแบบนี้ค่ะนี่แค่ตอนต้นๆเองนะ
ก็อีกไม่กี่นาทีนะครับพริ้งคนเริงเมืองก็จะมาแล้วนะครับตอนนี้ครับทุกท่านครับและที่สำคัญครับช่วงสงกรานต์ครับ
ต่อ ไป
ความห่วงใยจากสสสครับ
โอ้ย ไม่ฟาวผม เป็นไปได้ไงครับ กระแทกเต็มเต็ม ระวังอยู่แล้วครับผม
สังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดี
เปลี่ยนใครออกนี่
ครบถ้วนล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพซึ่งสามารถธำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด ผู้มีหน้าที่จัดการศึกษาทุกๆคนจึงต้องถือว่าตัวของท่านมีความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองอยู่อย่างเต็มที่
ไปแล้วไป
ในอันที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เที่ยงตรง
แล้ว จะเล่นทาย
ถูกต้อง
ถ้าเรา
สมบูรณ์ โดยเต็มกำลัง จะประมาทหรือละเลยมิได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โอ้โหไม่ผ่าน
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์
โอ้โห ไปไกลเลยไม่ทัน
สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดใหม่เรื่องพริ้งคนเริงเมือง
ไป ยาวไป ยาวไป
จบแล้วชมรายการชุดจอรอดูค่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา
ยิง ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำไม่มีใครอยู่เลยโอ้ย
วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อาราบามา ชนะทิพย์ ไปต่อ อ้าว พลาดท่าให้มันนี่80กว่าแล้วจะเสมอแล้ว โอ้ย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 ไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าออกหลังออกข้างได้ครับผมแต่อย่าออกหลังอ้าว เฮ้ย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  เฮ้ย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 อย่าทำเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไม่ได้ไปต่อ คงไม่น่าได้ไปแล้วแพ้ไปอย่างนี้ โอ้ยไม่น่าปล่อยให้มันหลุดออกมาเลย โอ้ย แพ้ไป 2-1ครับผม ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก <coughs>
มึงคิดว่ามันยังเด็กอยู่เลยฮะไอ้โชค
จบ 2-1 โอ้โหไม่น่าพลาดท่าตอน ใกล้จะจบเกมเลยนะครับ โอ้ย ตกน่าจะตกรอบมั้งครับผมเดาเอา ตกรอบปะเนี่ย
ไหว้จ้ะคุณพี่คุณพระ
เร็วๆ
ไม่คิดว่าจะมา ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมา พอดีแม่ช้อยไปตาม ก็เลยออกมาซะหน่อย
เอ้ย
นี่เองออกจากวังมาเพื่อเรื่องนางเด็กเนี่ยเหรอ
รอบหนึ่งก็แพ้ไปแล้ว
นึกว่าจะมางานเผาข้าซะทีเดียว
ไม่ได้ไปต่อแล้ว
กลัวว่าจะได้เผานางพริ้งก่อนเผาไอ้นวมนะสิ
ไม่ได้ไปต่อ
ก็ถ้าเองไม่มาขวางป่านนางเด็กนี่ตายคามือข้าแล้ว
หรือได้ไปต่อ
พอทีพอทีแม่นวม เออจะเคี่ยนจะตีกันไปถึงไหน เด็กมันก็คนไม่ใช่วัวใช่ควาย สอนกันดีๆไม่ได้หรือ ก็ถ้าฉันสอนมันดีๆแล้วมันเชื่อฟังฉันเนี่ยฉันก็จะไม่ต้องเหนื่อย
อ๋อ ได้ไปต่อ
ใครไม่เลี้ยงมันไม่รู้จักได้ดื้อหรอกนางพริ้งเนี่ย
ครับผม ยังไม่ได้แบ่งกลุ่มเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ยกให้ฉันเลี้ยงเอาไหมล่ะ
ก็เดี๋ยว ก็คอยมาดูคราวหน้าครับผมสำหรับคราวนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมครับ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ